ซุมบ่ทันได้ล้าง
อันดับแรก โอ้ ข้าวเหนียว กล้วย
ไปนอนห้องก็ตื่น ได้สิมาไปเรียน
แล้วเราก็นำเอาสองอันมาประกบกันอย่างนี้ ใช้ตอกซึ่งทำจากไม้ไผ่อะค่ะ เอามาปุ๊บ หมุนนะคะทุกคน ก็มัดสองข้างนะคะ มัดสองข้าง แล้วก็จะได้อยู่ เรียบร้อย ข้าวต้มมัดของวารุณี ข้าวต้มมัดมัด บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามการห่อข้าวต้มของวารุณีค่ะ